ถึงแม้ว่าคุณภาพอากาศทางภาคเหนือจะยังไม่เกินค่ามาตรฐานที่กำหนดนะครับ แต่ว่าชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่าของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ สาม ส่วนหน้าจำนวน สี่สิบ นาย จากหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ยังคงลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานป่าไม้ ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่ป่า หก อำเภออย่างต่อเนื่องครับซึ่งปัจจุบัน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ ค่าอยู่ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงหกสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ นะครับอยู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
เรามาดูสถานการณ์จุดความร้อนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ ในช่วงเวลา ห้วงเวลาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบเกิดจุดความร้อนสะสมจำนวน สามสิบสาม จุด ลดลงจากวันเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดร้อยสี่สิบเก้า จุด อย่างไรก็ตามนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบว่าจังหวัดที่มีจุดความร้อนสะสมสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอยู่ สอง จังหวัดด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมก็คือที่จังหวัดเชียงรายและที่จังหวัดตากนะคะ